สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คาบนี้เป็นคาบในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูวิดาศวันนี้ครูจะสอนเรื่องสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงวัสดุ ก่อนอื่นเราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ เรามาดูประโยชน์และโทษจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันนะคะ ครูยกตัวอย่างประโยชน์นะคะ อย่างแรกเลยคือการทำกับข้าว การให้ความร้อนแก่อาหารนะคะ ก็จะทำให้อาหารสุกนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะก็คือการตากผ้า ผ้าที่เปียกเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะทำให้น้ำในผ้าเนี่ยระเหยออกไป ผ้าก็จะแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูโทษกันบ้างนะคะ การเผาพลาสติกนะคะ การให้ความร้อนแก่พลาสติกเนี่ยก็จะทำให้พลาสติกละลาย จนรูปร่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมคะ แล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูใบงานนะคะ ครูให้นักเรียนว่าจากสถานการณ์ต่อไปนี้ทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และอะไรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว มีอยู่สองข้อนะคะ นักเรียนลองทำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การทำไอศกรีมกะทิโดยการเทกะทิผสมกับน้ำไปตั้งไฟ แล้วค่อยๆเทน้ำตาลทรายผสมลงไป จากนั้นคนให้เข้ากันจนกะทิเดือด นำกะทิมาพักให้เย็น จากนั้นเทใส่ภาชนะที่เหมาะกับการแช่เย็น แล้วนำไปแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น จากสถานการณ์วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ ไอศกรีมกะทิแข็งตัวและมีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ถัดไปสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ เย็นตัวลงนะคะ ก็คือคลายความร้อนให้ตู้เย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง การทำแพนเค้กนะคะ โดยผสมแป้งแพนเค้ก น้ำนม และไข่ไก่ แล้วนำมาทอดบนกระทะนะคะ จากสถานการณ์วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ แป้งแพนเค้กแข็งขึ้น และมีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือความร้อนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย นักเรียนอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ